แล้วประมาณห้าซองเนี่ยไม่ต้องเกาะแล้วทีนี้สบายเลย
เดินเดินได้ไม่ต้องใช้อะไรเกาะแล้วใช่ไหมคะคุณลุง
ครับครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อหรอกที่มาใครโฆษณาอะไรแต่แต่วันนั้นเราถึงที่สุดแล้วจึงสั่งโชคดีด้วยพอเห็นยาตัวนี้ใช่ไหมก็สั่งมาเลยนั่นน่ะมันก็ดีก็ถูกใช่ไหมก็ถูกใจทุกคน
ค่ะ
เบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็ เอ๊ะ เราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว ก็เดินสบายแล้ว ต้องลังเลใจทานเลย
อ่า
ดีบูนนี่ดีที่สุด
ซองสามนี่ลูกก็สบาย ลูกสบาย
ค่ะ
เดินสบายจนลืมอะค่ะลืมว่าตัวเองเคยปวดขา
ค่ะ ค่ะ
รักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อ
ใช่เห็นดีบูนเนี้ยดีกินแล้วหายก็บอกลองซะหน่อยก็เลยสั่งมา
ครับ
คือเดินเดินมันก็เบาขึ้น เดินเบามันไม่ไม่ขัดนะ
ไม่ขัดแล้วลุกนั่งก็สบาย
ใช่
เบาขึ้นค่ะมันไม่ขัด
มันเบาขึ้นมันดีขึ้นอันนี้แค่แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
อาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
สวัสดีค่ะอัมพรดีบูลนะคะค่ะวันนี้เรามีโอกาสมาสัมภาษณ์คุณลุงนเรศนะคะ วันนี้คุณลุงนเรศอยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะคะ อยู่รามอินทราร้อยแปดนะคะ วันนี้มาถึงบริษัทคุณลุงเลยนะคะ เคสนี้นะคะเป็นเคสสำคัญมากๆเลยนะคะ คุณลุงมีอาการปวดหลังนะคะแล้วลงขาและมีการชาที่ปลายเท้า ก่อนหน้านั้นนะคะ คุณลุงเห็นว่านอนใช้ชีวิตลำบาก ลุกนั่งลำบากเดินเข้าห้องน้ำลำบากนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ เรามาหาคุณลุงถึงบริษัทนี้เลยนะคะ เราจะขออนุญาตนะคะ สัมภาษณ์คุณลุงโดยตรงเลยว่าทานดีบูนแล้วคุณลุงดีขึ้นเนี่ยค่ะ เห็นคุณลุงยืนอยู่แบบนี้คือเมื่อก่อนยืนไม่ได้นะคะ เดินไม่ได้ด้วย ตอนนี้คุณลุงเดินมารับถึงหน้าบริษัทเลยนะคะ เราตามมาดูกันเลยค่ะ ทุกคนรอชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงค่ะอัมพรนะคะ จากบ้านรักสุขภาพนะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์คุณลุงนเรศนะคะ คุณลุงนเรศนะคะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผมรันเลศมณีอินครับอายุประมาณแปดสิบเอ็ดปีแล้วครับป่วยเป็นโรคกระดูกสันหลังเนี่ยมันปวดหลังแล้วมันร้าวลงสะโพกถึงเข่าเลยเดินไม่ได้เลยไอ้สองอาทิตย์นี่นอนติดเตียงเนี่ยผมนอนที่ที่นี่แหละเนี่ย
ค่ะ เดินไหมคะ ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วแล้วการใช้ชีวิตเนี่ย การใช้ชีวิตเข้าห้องน้ำเนี่ย เป็นยังไงคะไปยังไงคะคุณลุง
ก็ต้องถัดไปอ่ะเนี่ย
ต้องถัดคานไป
คลานไปเลยนะ
ใช้คำว่าคานไปเลยเหรอคะคุณลุง
ครับครับ
คุณลุงทานไปประมาณกี่ซองคะ
ประมาณสามซอง
สามซองอาการเป็นยังไงคะหลังทาน
ก็ก็รู้สึกเอ๊ะลุกขึ้นมาอีกเช้าเอ๊ะทำไมแข้งขามันดีขึ้นมาก็เลยลองขย่งขย่งกระเดื่องไปเนี่ยเกาะฝาผนังไปเข้าห้องน้ำไปได้
ค่ะ ค่ะ เดินเข้าห้องน้ำได้เลย
ครับแล้วประมาณห้าซองเนี่ยไม่ต้องเกาะแล้วทีนี้สบายเลย
เดินเดินได้ไม่ต้องใช้อะไรเกาะแล้วใช่ไหมคะคุณลุง
ครับครับ สั่งมาทั้งหมดมันสามสามกล่องสิบห้าซองผมก็ทานแล้วให้หมดไปก็ดีขึ้นเลยตั้งแต่นั้นมันก็ดี
ค่ะ ดีขึ้นเลย
ปีกว่าแล้ว
ความคุ้มค่าในการทานดีบูนในครั้งนี้ที่คุณลุงบอกว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณลุงใช้ชีวิตลำบากใช่ไหมคะ อยู่กับเตียงตลอดใช่ไหมคะ
ครับครับ
มีความคุ้มค่ามากแค่ไหนในการได้ทานดีบูนคะคุณลุง
ก็ก็ดีละไม่มีไม่มียาตัวไหนเราก็ไม่เคยเห็นนี่ตัวดีขนาดนั้นนะ แต่เราไม่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อหรอกที่มาใครโฆษณาอะไรแต่แต่วันนั้นเราถึงที่สุดแล้วจึงสั่งโชคดีด้วยพอเห็นยาตัวนี้ใช่ไหมก็สั่งมาเลยนั่นน่ะมันก็ดีก็ถูกใช่ไหมก็ถูกใจทุก
ค่ะ คุณ คุณลุงทานวันละกี่ซองคะ
วันละซอง
ก่อนหน้านี้คุณลุงเนี่ยได้ทานตัวอื่นหรือยี่ห้ออื่นมาไหมคะ
ไม่ไม่เคยแล้วไม่ได้ทานอะไรเลยนั่นน่ะได้แต่นวดนวดเดี๋ยวใช้ยานวดแค่นั้นนะมีโอ
ค่ะ ค่ะยานวดดีขึ้นไหมคะคุณลุง
ก็ไม่ดีหรอกแล้วก็ไอ้พวกยาที่ทำร้านยาเนี่ยก็มาแปะมาอะไรพวกอะไรแก้แก้อะไรก็ไม่หายขึ้นมานะ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่หาย
ครับ
ค่ะ ก็เลยสั่งดีบูนลองมาทานใช่ไหมคะ
แต่ก็เห็นโดยบังเอิญนั่นแหละถือว่าโชคดีนะ
อ่า ค่ะ ทีนี้ถามว่าบางคนนะคะ ทางบ้านก็สอบถามเข้ามาบางทีแบบทำไมแพงจัง คุณลุงแนะนำให้หน่อยว่าทำไมจะต้องทานดีบูนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามันคุ้มไงผมก็ถือว่ามันคุ้มทานแล้วมันถูกใช่ไหมแต่ผมไม่ไม่นี่พูดกันตามตรงนะคนอื่นจะถูกไม่ถูกแต่ผมถูกผมทานมันมันใช้ได้เลยเด็กผมว่ามันไม่แพงนะท่านถ้าอย่างนั้นนะมันคุ้มกว่าถ้าไปรักษากับหมอผ่าตัดอีกอะไรเสียเป็นแสนเป็นหมื่น
ค่ะ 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 วันนี้อัมพรอยากจะให้คุณลุงฝากถึงคนทางบ้านนะคะว่าก่อนที่จะตัดสินใจทานดีบูนเนี่ยไม่ว่าจะมีอาการปวดเข่ากระดูกทับเส้นประสาทเข่าเสื่อมนะคะ
ครับ
อ่า แล้วก็กระดูกเคลื่อนอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับกระดูก ให้คุณลุงฝากถึงคนทางบ้านกล้าดูแลตัวเองเหมือนคุณลุงอะค่ะ
มันมันมันก็อีกแหละมันก็อยู่ที่ที่คนเขาจะตัดสินใจใช่ไหม
ค่ะวันละหนึ่งซอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งซอง
ค่ะ
ห้าสามวันห้าวันนะรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลยใช่ไหมคะถ้าคนอยากลองนี่ก็คือแค่หนึ่งกล่องรู้เรื่องเลย
ครับ หนึ่งกล่องละลองมีเงินน้อยก็ซื้อมาหนึ่งกล่องก่อนผมแนะนำอย่างนั้น
เพราะ อ่า อ่า
ผมผมเนี่ยเมื่อก่อนที่ตอน
เมื่อก่อนเดินเดินยังไงคะคุณลุงก่อนที่จะเจอดีบูนเลยไปห้องน้ำไปยังไงพอจะแบบเดินให้อัมพรดูสอง
ถัดเนี่ยนะถัดไปแล้วเนี่ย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 ไปอย่างเงี้ย
อ๋อห้องน้ำไปตรงนู้นคุณลุงก็ก็ก็คานไปตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
นี่ห้องน้ำมันอยู่ในประมาณสองสาม ครับก็ลงแล้วก็เตียงเนี่ยมันมันระบมไปหมดอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันปวดไปหมดเลย
ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันนะคะก่อนหน้านั้น
ลำบาก ลำบากเลย
ค่ะ เห็นว่าตอนนี้คุณลุงแบบเข้าฟิตเนสด้วยใช่ไหมคะ
ฟิตเนส
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
แปดสิบเอ็ดแล้วครับ
แปดสิบเอ็ดแล้วโหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ในปีใหม่นี่จะแปดสิบสองนี่แหละ
เพื่อให้เกิดความมั่นใจนะคะอัมพรเนี่ยหนึ่งกล่องมีห้าซองแบบนี้เลย แกะจากซองนะคะ จะให้คุณลุงนะคะ คุณลุงนเรศทานดูแบบนี้นะคะ ให้ขอให้คุณลุงนะคะ นิดนึงค่ะ ในหนึ่งซองทานตอนคุณลุงทานทานหลังอาหารเช้าใช่ไหมคะวันละหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ
เราจะผสมน้ำนะคะ ทานให้ดูเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณลุงลองชงทานค่ะ เนาะ ทานง่ายไหมคะ คุณลุง
ผมว่ามันออกหวานหวานนิดๆนึงนะ
อ่า ไม่ไม่มีกลิ่นมีขมไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยนะนะ
มีคาวไหมคะคุณลุง
ชวนกินซะด้วยซ้ำเนี่ย
<laughs> โอเคค่ะ ทานแค่วันละหนึ่งวันละหนึ่งซอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งซอง
ค่ะ
ห้าสามวันห้าวันนะรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลยใช่ไหมคะ
ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งซอง
วันละหนึ่งซอง ค่ะ
ห้าสามวันห้าวันนะรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลยใช่ไหมคะอ่า
ครับ
ถ้าคนอยากลองนี่ก็คือแค่หนึ่งกล่องรู้เรื่องเลยเพราะ
หนึ่งกล่องละลองมีเงินน้อยก็ซื้อมาหนึ่งกล่องก่อนผมแนะนำอย่างนั้น
อ่า อ่า ค่ะ
นะนะ
ค่ะ
เนี่ยตอนก่อนที่จะเป็นมันปวดแขนด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยข้อศอกเนี่ยปวดมาเป็นปี
ค่ะ
แล้วมันหายไปด้วยเลยหมดอ่ะไม่รู้เลย
หายไปเลยเหรอคะคุณลุงอ่าดีมากๆเลยค่ะ
หมดเลยนั่นนะไม่รู้เอ๊ะข้อศอกนี่เป็นมาก่อนนะนะก่อนคนจะปวดนี่แหละ
ค่ะ
เหมือนยกอะไรก็ปวดข้อตรงแต่ละหายไปเลยเลยหมดเลย
ค่ะ หายไปเลยตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตปกติเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ไอความลำบากนี่คือไม่มีเลย
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มี
สำหรับท่านไหนนะคะที่มีอาการนะคะปวดเข่านะคะปวดข้อน้ำในไขข้อแห้งนะคะมีอาการปวดหลังปวดเอวร้าวลงขาหรือมีอาการชาที่ปลายเท้านะคะหรือคิดว่าตัวเองเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะหรือเข่าเสื่อมนะคะหากไม่มั่นใจนะคะคุณลูกค้าสามารถนะคะโทรเข้ามาปรึกษาที่อัมพรได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ผมขอยืนยันให้ด้วยครับว่าเป็นของแท้ที่ดีด้วยครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs>
คุณลุงคะทีนี้คุณลุงหลังทานดีบูนนะคะอัมพรอยากจะให้คุณลุงบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะก่อนที่จะทานดีบูนคุณลุงเห็นว่าใช้ชีวิตอยู่อยู่แบบนี้เลยเป็นเป็นยังไงคะอาการ
ก็นอนอยู่เนี่ย พลิกก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้ปวดโอ้ยนอนเอ่ยไม่นั่นรู้สึกทำอะไรไม่ได้เลยช่วยตัวเองอะไรไม่ได้เลย
ค่ะปวดปวดส่วนไหนคะคุณลุง
ปวด มันปวดเอวสะโพก
จ้ะ
เข่า
จ้ะ
พอขยับนิดมันก็ปรับปรับไปหมดเลยเนี่ย
ปวดมากไหมคะ
ปวดมาก
แล้วลุกลุกขึ้นได้ไหมคะเมื่อก่อน
ไม่ได้เลยละ
ค่ะ
สองอาทิตย์นั้นไม่ได้เลย
นอนอยู่แบบนี้เลยเหรอคะ
นอนอยู่แบบเนี้ย
ค่ะ
ทรมานมันมีทรมานที่สุดก็คือเวลาเราจะเข้าห้องน้ำนี่แหละ
ค่ะแล้วแล้วทีนี้เข้าห้องน้ำเข้ายังไงคะคุณลุง
ตอนเนี้ย คอยไปเนี่ยเนี่ยถัดไปทีละนิดละนิดเนี่ยนะ
อ๋อลงลงพื้นลง
ลงพื้นไปนะ
อ๋อแล้วก็แล้วก็ลงพื้นมามาขึ้นที่นอนเองค่ะทรมานมากไหมคะคุณลุง
ครับ <laughs> ทรมานที่สุดเลย
ค่ะ
ข้าวเครื่องนี่ถ้าไม่อยากจะกินแล้วไม่อยากจะ
อ๋อค่ะแล้วทีนี้หลังทานดีบูนเนี่ยค่ะคุณลุงเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็มันก็เริ่มเริ่มทานจากสามสามซองเท่านั้นเอง
สามซองสามซองแล้วอาการเป็นยังไงคะคุณลุง
สามซอง เช้าขึ้นมาเราขยับตัวได้เอ๊ะมันไม่ปวดแล้วว่ามันคล้ายๆมันก็ไม่ปวดแล้วรู้สึกว่าไม่ปวดก็ยังพอปวดเรื่องแต่เราขยับได้และลงลงเก้าอี้โต๊ะได้หรือเตียงนอนได้
ค่ะ ขาขาตรงนี้คือเป็นยังไงคะ ไม่ปวดเลย ค่ะ เดินเดินห้องน้ำได้ไหมคะคุณลุง
พอเดินห้าห้องน้ำได้แล้ว
อ๋อ
ห้าซองนี่ไม่ต้องเลยทีนี้เดินได้สบายเลย
ไม่ต้องเลยดีตั้งแต่สามซองเลยใช่ไหมคะ
อ่า สามซองนี่รู้สึกดีขึ้นละใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ว่าห้าซองนี่เดินสบายเลย
ห้าซองนี่เดินสบายเลย
ค่ะตอนนี้คุณลุงดีขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทีนี้อัมพรอยากให้คุณลุงลองแบบลุกแล้วก็ซิทอัพเพิ่มเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าทางบ้านดูหน่อยว่าตอนนี้คุณลุงอายุแปดสิบเห็นว่าอย่างนั้นนะคะลองลุกแล้วก็แล้วก็ลุกนั่งให้คนทางบ้านดูหน่อยเพื่อเพื่อเกิดความมั่นใจว่าถ้าเป็นเหมือนอาการของคุณลุงเนี่ยสาสามารถทานดีบูนได้เลย
ครับ ครับ
รบกวนคุณลุงลุกขึ้นค่ะได้ค่ะ ค่ะ
นั่นเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
โอ้สุดยอดมาก
ผมนั่นทีเซ็ตยี่สิบอ่ะ
เมื่อก่อนทำแบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้เลยโอ้ยมันต้องเป็นด้านนั้นเลยมาทำเลย
ค่ะ ค่ะ
ขนาดจะนั่งอย่างนี้โอ้ยยังจะ
ล้าว
ล่า
ค่ะ
นั่งขนาดนี้ยังไม่ได้เลย
อ๋อได้ได้แต่อยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะคุณลุงวันนี้ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะ
เชิญเชิญเชิญเลยก็ได้นั้น
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ